ของคุณอาเวมาทาน
ตอนนี้อยู่ ในแม่น้ำบางนรานะครับ กลางคลองเลย ข้างหน้า เป็นที่ประทับนะครับตอนนี้กำลัง มีการแข่งขันเรือนะครับ ในงานความดีของนารา พูดมั่วนะเนี่ยไม่มีข้อมูลที <laughs> ผมมาเก็บภาพอยู่นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ 11:30 ดูท้องฟ้าก็มืดอยู่ ฝั่งนี้โอเคโอ้มุมกว้าง ที่จริงจะมาแต่เมื่อวานเลยล่ะ โอ้ KL ก็มาด้วยนะครับ โอ้50ไม่ว่าอะไรพักกินข้าว โอเคคู่สุดท้ายพักกินข้าว เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งกลับบ้านก่อน โอเคครับจบแข่งเรือภาคเช้า ช่วงนี้ใกล้เที่ยงโอเคว่างหน่อย ครั้งที่แล้วก็ขูดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ไม่ใช่พักหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งไม่ได้ออกเลย เกาะเต็มเลยเนี่ย อ๋อไอ้นี่แตก ในสิ้นชุดที่ผมเติมเข้าไป ลอกออก ไม่มาจัดการใหม่ ลอกก่อน จริงๆมันต้อง ขึ้นไปบนฝั่งอุปกรณ์ต้องพร้อมครับขัดเลยครับขัดกระดาษทรายไปเลย เกาะเต็มเลย สวยไหมวิวแถวนี้ แถวนี้หากุ้งนะครับกุ้งทรายถ้าเป็นเหยื่อ ด้านท้ายนะครับเกาะเต็มเดี๋ยวบ่ายสองมีธุระอีก ขูดออกเท่าที่ออกได้ใต้ท้องนี่เต็มเรือหนักมากเลยเมื่อกี้ เลี้ยงหอยดีไหม <laughs> อุปกรณ์อยู่ไหนแล้วโอเคอุปกรณ์อยู่ โอเคขูดแป๊บนึง โอเคขูดเรียบร้อยแล้ว ที่จริงถ้าจะให้สวยต้องขึ้นนะ เดี๋ยวเราขึ้นช่วงหน้าฝน ก็เกือบ2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่า เรือเบาเลยเมื่อกี้เรือหนักมาก โอเคกลับบ้านก่อน จัดการธุระบางอย่าง ส่วนเวลาที่เหลือค่อยว่ากัน ถ้าเรือเบาหน่อยนึง เมื่อกี้เรือหนักมากคุมก็ยากเครื่องสั่นเลย อันนี้เครื่องสั่นเหมือนกันแต่ไม่เยอะมาก เรือเชิดเลย เรือมาแล้ว
You can see the writing on the pavement.
ท้องฟ้านะครับ
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.